สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารม วันที่ ยี่สิบสาม <laughs> กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาส่งมอบรถแทรกเตอร์ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ของพี่สำเริง สำเริงทองพันช่างนะครับไอ้เพิ่นเป็นคน จังหวัดศรีสะเกษเด้อยู่ในเมืองนะครับ แต่มาได้แฟนอยู่ทาง อำเภอจตุรัสชัยภูมินะครับ เราก็ซื้อรถอยู่ศรีสะเกษ <laughs> แต่เอามาใส่ชัยภูมินะครับ อันนี้ไอ้เพิ่น จองกับเซลกาไปโดนแล้วล่ะนะครับตั้งแต่ปีกายนี่ <laughs> เพิ่นพอดีเพิ่น เพิ่งได้กลับบ้านนะครับ ก็เลยว่าเอามาส่งไอ้วันนี้เด้อว่าซั่น นะครับ เพิ่นไปซื้อกระบะมาถ่าแล้วนะครับ อยู่บ้านตลาด <laughs> ตำบลกุดน้ำใสนะครับอำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมินะครับ <laughs> เกือบสี่ร้อยโลครับ <laughs> ออกมานี่นะครับ อันนี้ไอ้เพิ่นเอาตัวรถใบมีดแล้วก็พานบุกเบิกนะครับ เป็นพานซีนะครับ พานซี เพิ่นดาวอยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับบ่ต้องใส่คนค้ำประกันนะครับ ก็ใส่เงินเจ้าของอยู่แสนแปดนะครับ มันดาวอยู่สองแสนสองนะครับ เซลกาซอยเพิ่นไปสี่หมื่น มาตรฐานนี่เขา <laughs> นะครับของแถมพุ่นอยู่หน้ารถสองรถพ่วงคือกันนะครับ บักนี้แห้งพานตัวนี้แห้งสิไถลึก ยังแกนโลกคือกันเด้นี่จำบังเลยเด้นี่ <laughs> มันบ่มีป่องรัดนะครับ มันก็สิได้หลายมันก็สิเข้าได้หลาย สำหรับค่างวดอ้ายเพิ่นนะครับ อยู่ หนึ่งแสนสี่พันหกร้อยหกสิบห้า บาท นะครับ แปด ปีงวดย่อยเดือนละ สองพัน บาท แปด ปีหรือ หก ปี <laughs> นะครับน่าจะ หก ปีนะครับ <laughs> นะครับงวดย่อยเดือนละ สองพัน บาท หก ปีครับ หก ปี บ่แม่นแปดนะครับ แอล ห้าสิบ เพิ่น ทำพิธีแล้วเรียบร้อยนะครับ เสี่ยวอุ่มกำลังเซ็นสัญญา เพิ่นเฮ็ดมันนะครับทางนี้มันอ้อยเมืองที่ละเพิ่นเฮ็ด เพิ่นไปซื้อมาหมื่นกว่าบาทว่าซั่น กระบะยกนะครับเอาไว้นั่งเขาท่าปานเรือเนาะแนวนี้ <laughs> หมื่นกว่าบาทก็พอซื้ออยู่นะครับ มันเป็นเหล็กฉากบ่แม่นเหล็กกล่อง นะครับแข็งแรง น้ำหนักยกได้หลายครับ ตันกว่าพุ่นเกือบสองตันตันหกตันเจ็ดพุ่นนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง สมมุติเออสมมุติว่าซั่น เราได้แคมเปญเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีนำนะครับอยู่ไสก็เปลี่ยนฟรีเบิดนะครับ นี่ หนึ่งปีหรือหกร้อยชั่วโมง ได้คือกันนะครับ นี่เลยมาตรฐานบ่ มืออื่นมือนี้นะครับมือนี้เซลกาส่งสองคันนะครับอยู่อำเภอบ้านไม่ใช่ผดของพี่อภิสิทธิ์คันหนึ่งนะครับทางผ่าน เดี๋ยวกลับเมื่อจากนี้ก็จะแวะไป ส่งรอบคันนั้นนะครับรถเพิ่นส่งแล้วล่ะแต่ว่าเซลกาสิตามหลังไปนะครับ เพิ่นฮอดแล้วล่ะปานนี้ <laughs> แต่ว่าเซลกาเพิ่งฮอดนะครับ ออกมาเจ็ดโมงครึ่งนะครับ มาฮอดพี่ เกือบบ่ายโมง นะครับ มื้อแลงสามทุ่มคือสิฮอดบ้านอยู่ <laughs> มาทานนี่เขา <laughs> ครับคันนี้เป็น L สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด S P นะครับ สำหรับโปรดาวน์ห้าสิบแรงนะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ศูนย์บาทฟรีดาวน์ นะครับค่างวดกับปีละแสนสี่สำหรับอุปกรณ์ปกติสามชิ้นนะครับ ดาวเริ่มต้นศูนย์บาท สี่สิบกับศูนย์บาทนะครับสามสิบสองกับศูนย์บาท <laughs> เอาโอ้ยหอนแดดได้บานยืนถ่ายคลิปกลางแดดเลย ครับพอให้ให้เบิ้งนะครับ เป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับเพื่อสนใจรถแทรกเตอร์ คูโบต้ารถเกี่ยวโดรนนะครับก็โทรมาสอบถามเซลกาได้พูนอายเพิ่นเซ็นสัญญาอยู่ข้างในพุ่นกับเซลอุ่ม <laughs> นะครับเอาประมาณนี้นะครับ พอหอมปากหอมคอ พอกันไหมครับช่วงบ่ายช่วงบ่ายว่าสันช่วงแรงอีกขั้นหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้เสียไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ